ผู้ก่อการยกทัพกันมาครบแก๊งเลยค่ะ พี่หนุ่ย ศุทธสิทธิ์ผู้กำกับกลเกมรัก พร้อมสี่พระนางไอซ์ ภาณุวัฒน์ มิ้นท์ รัญชน์รวี อู๋ กิตติภณ เดนิส เจลีลชา ถือโอกาสส่งท้ายละครจบปลายปีมาสวัสดีปีใหม่อวยพรแฟนๆถึงสีสันบันเทิง พร้อมฝากความสนุกละครกลเกมรักให้ลุ้นกันไม่พัก กับชีวิตที่ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของลลิสาว่าจะมีจุดจบยังไง และความรักของอันดาสุดท้ายแล้วจะลงเอยกับใครระหว่างพิมพ์หรืออนนท์งานนี้พี่หนุ่ยยังฝากคำขอบคุณแฟนๆที่ติดตามและ support ทีมนักแสดงมาตั้งแต่ อี พี แรกพร้อม spoil ว่าห้ามพลาดความมันสองตอนสุดท้ายเด็ดขาดเพราะพิถีพิถันขั้นสุดเลยค่ะ
ตัวแทนของละครกลเกมรักนะครับ พานักแสดงทุกคนมาสวัสดีปีใหม่สีสันบันเทิงนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ
มีแผนเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ
ไม่คิดอะไรก็สมหวังทุกเรื่องเลยนะคะ
ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนครับผม
เอ่อคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกอย่างเลยครับ
ดีใจที่กระแสตอบรับมันดีขนาดนี้นะฮะ
มันสนุกเข้มข้นแล้วก็อยากจะติดตามไปเรื่อยๆ เอาจริงๆนะอยากให้มีสักประมาณ ยี่สิบหก อี พี
ดีใจมากเหมือนกันกับกระแสเนาะทั้งแบบโดนด่าก็รู้สึกว่าเออก็ดีใจเหมือนกัน
ซีนหวานๆก็ยังมีให้เห็นอยู่แน่นอนค่ะก็ความรักของเพื่อนลิสากับอันดาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมก็ให้ติดตามค่ะ
สำหรับสองตอนสุดท้ายเนี่ยคือจะถึงจุดจบแล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจช่วยให้พวกเราแล้วก็มาลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้วใครจะเข้าเส้นชัยในเกมนี้ครับ